คลิปนี้เนี่ยจะพาไปเจาะลึกถึงสิ่งที่เรียกว่า Thai SME GP ระบบการขึ้นทะเบียน SME เพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐของสสว เพราะว่าแน่นอนว่าการจะเพิ่มแต้มต่อให้กับธุรกิจ SME นอกจากที่จะสมัครลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจอย่างเจาะลึกถึงวิธีในการจัดซื้อจัดจ้างด้วย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงผมบอยธงชัยอธิบายให้ฟัง คือในตอนก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่า Thai SME GP คือระบบการขึ้นทะเบียนรายชื่อผู้ประกอบการ แล้วก็รายการสินค้ารวมถึงบริการของ SME ที่ต้องการได้รับสิทธิประโยชน์ภายใต้มาตรการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ สำหรับระบบการขึ้นทะเบียนตัวนี้เนี่ยสสวเขาพัฒนาขึ้นมาเป็นระบบออนไลน์ เพื่อต้องการให้ SME เข้าถึงแล้วก็ลงทะเบียนง่ายๆ ด้วยตัวของ SME เองซึ่งสามารถทำได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย SME GP ดอท คอม หรือพูดง่ายๆก็คือ Thai SME GP คือระบบกลางที่มีขึ้นเพื่อทำให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐได้ดีมากขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องมือของมาตรการที่กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐ จะต้องจัดซื้อจัดจ้างสินค้าหรือบริการจาก SME ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้าง รายการสินค้าหรือบริการที่ขึ้นทะเบียนในระบบ แต่จะบอกว่าไม่ได้มีแค่นั้น เพราะว่าการที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐ เราต้องทำความเข้าใจเจาะลึกถึงแนวทางในการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนของมาตรการ ซึ่งสามารถแบ่งออกมาได้เป็น สอง ลักษณะได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริม SME ในเชิงพื้นที่ โดยในส่วนนี้เนี่ยเขากำหนดให้หน่วยงานภาครัฐที่เป็นผู้ซื้อเข้ามาสืบค้นรายการสินค้าหรือว่าบริการที่ต้องการในระบบ Thai SME GP ในพื้นที่ของหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หรือพื้นที่ที่จะใช้พัสดุ ซึ่งมีกฎเกณฑ์ว่าจะเชิญ SME ในพื้นที่ไม่น้อยกว่า หก ราย เพื่อมาทำการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีคัดเลือก ซึ่งหากมีจำนวนไม่ครบถึง ก็จะเลือกจาก SME จากภายนอกจังหวัดเข้ามาเพิ่มเติม ให้ครบก่อนทำการคัดเลือกนั่นเอง สอง การให้แต้มต่อด้านราคา คือในส่วนนี้เนี่ยผู้ประกอบการที่ยื่นหนังสือเพื่อขึ้นทะเบียน SME สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือว่า Thai SME GP ของสสว กับหน่วยงานภาครัฐ ก็จะได้รับแต้มต่อด้านราคาไม่เกินร้อยละสิบ ทั้งวิธีการ e-bidding และก็วิธีการคัดเลือกที่ใช้เกณฑ์ราคาต่ำสุดในการพิจารณา และนี่ก็คือวิธีที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่ง SME ต้องรู้และเข้าใจอย่างเจาะลึก เพราะหลังจากที่ขึ้นทะเบียนแล้ว นี่จะเป็นขั้นตอนต่อไปที่ทำให้มีโอกาส แล้วก็เพิ่มแต้มต่อในการได้รับงานจากหน่วยงานภาครัฐเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามใน episode สุดท้าย เราจะพาไปดูกรณีศึกษาที่เป็นรูปธรรม ซึ่งถือเป็น case study ที่ประสบความสำเร็จของ SME ไทย ที่จะได้เข้าไปทำธุรกิจจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐ